ครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ไปดูใบแรกเป็นใบปกนะครับ เจ้าแม่สีเกตนะครับ ใบนี้ให้เด่นสามมาครับ สามศูนย์ สามสอง สามเก้า ชุดสามตัวจะเป็น เก้าสามสอง นะครับ ต่อไปเป็นสูตรลับศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้เด่นสี่ เด่นหก และเด่นเก้ามา ชุดสองตัวจะเป็น สี่ศูนย์ หกหนึ่ง เก้าศูนย์ สี่สาม หกห้า เก้าสาม สี่เจ็ด หกแปด เก้าหก ชุดสามตัวจะเป็น ศูนย์สี่สาม หนึ่งหกห้า และ แปดเก้าหก นะครับ สำหรับชุดสามตัว ใบต่อไปครับ ใบนี้เป็นปากแดงศักดิ์สิทธิ์ บนให้เด่นสามมานะครับ ก็จะได้ สามศูนย์ ศูนย์สาม ครับ หนึ่งสาม สี่สาม หกสาม และแปดสาม มาชุดสองตัวนะครับ ใบต่อไปครับเป็นประทับทรงนะครับ ใบนี้ให้ชุดสองตัวมาจะเป็น สามหนึ่ง สามเจ็ด หกหนึ่ง หกเจ็ด และเก้าสาม นะครับ แล้วก็ สามหนึ่ง เก้าสาม เช่นเดียวกันนะครับ เป็นชุดเด่นมา ชุดสามตัวจะเป็น เก้าสามหนึ่ง สี่เก้าสาม หกสามห้า แปดสามเจ็ด สี่หกหนึ่ง และสองหกเจ็ด ครับ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์อีกเล่มหนึ่งเป็นชุดสามตัวนะครับ ให้ เจ็ดหกหนึ่ง สี่หกสาม ศูนย์หกเก้า มา ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นปากแดงศักดิ์สิทธิ์ เด่นล่างมานะครับ ให้เด่นหก ก็จะได้ชุดสองตัวจะเป็น หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด และหกศูนย์ มาครับ ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นจอมอู อิทธิฤทธิ์นครนายกนะครับ ของยันแดงจะเป็นเด่นสาม เด่นสี่ และเด่นหก ชุดสองตัวจะเป็น สามเก้า สามห้า สี่ห้า สี่เก้า หกห้า และหกเก้า นะครับ ต่อไปนะครับใบนี้จะเป็นเด่นสามรองหก ชุดสองตัวจะเป็นสามหนึ่ง หนึ่งสาม หกสอง สองหก สามหก หกสาม หกห้า ห้าหก สามเจ็ด เจ็ดสาม แปดหก หกแปด แปดชุดปาฏิหาริย์นะครับให้ชุดสองตัวมาจะเป็นสามสี่ สามแปด เก้าสี่ แล้วก็เก้าแปด ส่วนชุดสามตัวจะเป็น ห้าสามสี่ ศูนย์สามสี่ ห้าสามแปด ศูนย์สามแปด ศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าแปด ศูนย์เก้าสี่ และห้าเก้าสี่มานะครับชุดสามตัวครับ ต่อไปนะครับใบนี้จะเป็นชูชกเรียกทรัพย์ครับเด่นบนให้เด่นสี่รองหก เด่นหกนะครับก็จะได้ชุดสองตัวเป็นสามสี่ ห้าสี่ สามหกและห้าหก ต่อไปล่างนะครับเด่นศูนย์รองสาม เด่นสาม ชุดสองตัวจะเป็น สามหนึ่ง ศูนย์เก้า สามเก้า ศูนย์หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นสามมิติมหารวยนะครับใบนี้ให้เด่นสองชุดสองตัวจะเป็นสองสาม สองสี่ สองหกและสองเก้า ที่เด็ดแจ็คพอตครับใบนี้ให้เด่นห้ามา เป็นเด่นห้าบนนะครับชุดสองตัวจะเป็นห้าสามและห้าหก ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นหนุ่มครองหอยหลอดนะครับให้เด่นบนหนึ่งกับเก้าส่วนเด่นล่างจะเป็นสามกับหกครับ ชุดสองตัวจะเป็นสามสอง สามเจ็ด หกสองและหกเจ็ด แดงนครอินทร์นะครับให้ เด่นสี่รองหกนะครับ ต่อไปครับเป็นหนุ่มสกลคนอีสานนะครับให้ชุดเลขสวยมา ฟันธงบนนะครับเด่นสามฟันธงล่างเด่นหกชุดสามตัวจะเป็นศูนย์ สอง เก้าและหนึ่ง สี่ หกครับ ใบต่อไปนะครับ ลอยลมบนให้ชุดเด่นสาม รองเก้ามาศูนย์ สาม สอง สาม หก สาม ชุดสามตัวจะเป็นหนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า สอง สาม เจ็ด หก สาม ต่อไปครับใบนี้จะเป็นเจ๊แดงองครักษ์นะครับใบนี้ให้เด่นสี่รองหกมาชุดสามตัวจะเป็นหนึ่ง สี่ สาม แปด หก ห้านะครับส่วนเก้าชุดพิเศษจะเป็นชุดสองตัวมานะครับสี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก แปด ชุดเด่นเลขสวยครับสี่ สามและหก ห้านะครับ ต่อไปครับประทับทรงล่างสองตัวมาหนึ่งตัวจะให้เด่นสามรองหกมา ชุดสองตัวจะเป็น สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามแปด สามเก้า หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกแปด และหกเก้านะครับ ชุดวงกลมเด่นสุดนะครับจะเป็นสามแปด สามสี่ และหกแปดครับเป็นชุดสองตัวนะครับ ต่อไปเป็นปลาไหลเงินครับใบนี้ให้ชุดสองตัวมาจะเป็นสามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าหนึ่ง ชุดสามตัวจะเป็นสองสามเจ็ด ศูนย์เก้าหนึ่ง ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็น ถ้ำฤาษีนะครับให้เด่นสี่รองเก้ามาชุดสองตัวจะเป็นสามสี่ หกสี่ ศูนย์สี่ สามเก้า สองเก้า หกเก้าและศูนย์เก้ามาครับ ใบต่อไปนะครับใบนี้จะเป็นของอาจารย์แอดนะครับแชมป์ปักหลักให้ชุดเด่นบนมาเด่นสี่รองห้า เด่นสี่นะครับชุดตัวเดียวจะเป็นสามสี่ ระวังเบิ้ลจะเป็นสี่สี่และห้าห้าครับ ใบต่อไปเป็นแชมป์หน่วยปักหลักนะครับให้ชุดเด่นล่างมาจะเป็นเด่นสามรองเจ็ด เด่นสามเม็ดเดียวแปดสามนะครับระวังเบิ้ลก็จะเป็นสามสามและเจ็ดเจ็ดครับ ต่อไปนะครับใบนี้จะเป็นของอาจารย์หนูในวงกลมนะครับก็จะเป็นชุดสามตัวและสองตัวมา สอง สี่ แปด และ ห้า ศูนย์นะครับ ไปดูชุดเด่นสองตัวบน ล่างกันนะครับ ให้เด่นสามรองสี่มาสามศูนย์ สามเก้า สี่ศูนย์ สี่เก้า ชุดสามตัวจะเป็นห้า สาม ศูนย์ แปด สาม เก้า หก สี่ เก้า ชุดสองตัวเด่น ห้ารองเจ็ดนะครับห้า สาม ห้า หก เจ็ด สาม เจ็ด หก ใบต่อไปครับเป็นของพอนครนายกนะครับใบนี้ ให้เด่นสามรองหก ชุดสองตัวจะเป็นหก หก หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ และหก แปด ส่วนชุดสามตัวจะเป็นเก้า หก แปด และหนึ่ง หก สี่ ไปดูชุดเด่นล่างกันนะครับเด่นเก้ารองศูนย์นะครับ ชุดสองตัวจะเป็นเก้า เก้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก และเก้า แปดครับ ใบต่อไปนะครับ ตรงเป้าแม่นจริงนะครับ มาตัวเดียวสุดเฮงครับ ใบนี้จะเป็นเด่นสามรองหกนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัว ต่อไปเป็นฮวงจุ้ยนะครับ โดยอาจารย์ธานินนะครับ ใบนี้ให้เด่นสามรองหกมาชุดสองตัวจะเป็น สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด ส่วนชุดต่อไปจะเป็นชุดสามตัวนะครับ ให้ ศูนย์ สาม หนึ่ง หก สาม เจ็ด หก สอง ห้า และ เก้า หก เจ็ด มาครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ